ใหญ่เริ่มนะครับอืมใบใหญ่ก็เริ่มตูดยังบ่ทัน เสร็จครับผมยังบ่ทัน ตูดดาดมันเนาะครับเนาะให้แบบนี้ครับผมแกงหันแกงเพลงครับผมยังเดียวหูเดียวห่วงมันเนาะครับเนาะ นี่ครับผมอืมวันนี้ฝนตกบ่ได้ไปไสนะครับเนาะกะสิได้มา ประกอบพี่น้องเนาะครับผมอืม สวทำ ทำได้ทุกอย่างผมวันนี้สวไม่ได้ไปไหนครับผมมาทำตะกร้าเหมือนเดิมนะครับเนาะ แกงหันแกงเพลงครับผมยังเดียวหูเดียวห่วงมันเนาะครับเนาะ นี่ครับผมอืมวันนี้ฝนตกบ่ได้ไปไสนะครับเนาะกะสิได้มา ประกอบเนาะ อันนี้เฮ็ดตูดออกมาแบบนี้ครับผมนี่เฮ็ดตูด กันนะตูดไปตูดมาครับผม ได้เพื่อนๆครับเดี๋ยวห่วงเดี๋ยวหูครับเนาะพี่น้องเนาะครับผมนี่ นี่ครับผมนี่กระตาบ ไปวัดที่กันเนาะครับเนาะนี่ครับผมไปผมใช้ ครับผมรุ่นนี้ ไปจังหันจังเพนเนาะ ตาไปจังหันไปวัดครับผมไปวัดเนาะครับผม อันนี้ก็ยังใหญ่เริ่มนะครับอืมใบใหญ่ก็เริ่มตูดยังบ่ทัน เสร็จครับผมยังบ่ทัน ตูดดาดมันเนาะครับเนาะให้แบบนี้ครับผมบ่ทันเสร็จครับผมยังเหลือห่วงเหลือหูมันเนาะครับเนาะ ผมใช้ ครับผมรุ่นนี้ ไปจังหันจังเพนเนาะ ตาไปจังหันไปวัดครับผมไปวัดเนาะครับผม อันนี้ก็ยังมีเนาะครับเนาะประกอบทำ ทำเป็นหูเป็นห่วงมันเนาะครับเนาะนี่เพิ่งเช็ดไม่ไหมครับผม ตาใบนี้ครับผมเนาะ แต่ท้ายเพื่อนๆด้วยกระตาคือเก่าเนาะครับเนาะนี่กระตาครับผม รุ่นนี้สำหรับ ไปจังหันจังเพนเนาะครับเนาะครับผม นี่คือไม้ไผ่ครับผมทำ ทำในฝีมือครับผมไม่ได้เอาพงผู้ใดมาหลอกมาหลอนนะครับมาหลอกมาหลอกใหญ่ก็เริ่มนะครับอืมใบใหญ่ก็เริ่มตูดยังบ่ทัน เสร็จครับผมยังบ่ทัน ตูดดาดมันเนาะครับเนาะให้แบบนี้ครับผมไม่ได้เอาของใครมาโชว์เพื่อนๆดูนะครับเนาะนั่นนี่ครับผม อันนี้สำหรับ นี่ไปเก็บเห็ดก็ได้ครับผมเนาะเก็บเห็ดมันยังจังเตรียมตาไว้นะครับมาโอ้ได้ตาหนึ่งเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะทักทายเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับเนาะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับเนาะเนาะ อันนี้เฮ็ดตูดออกมาแบบนี้ครับผมนี่เฮ็ดตูด กันนะตูดไปตูดมาครับผม ได้เพื่อนๆครับผมใช้ ครับผมรุ่นนี้ ไปจังหันจังเพนเนาะ ตาไปจังหันไปวัดครับผมไปวัดเนาะครับผม อันนี้ก็ยังตาไว้นะครับมาโอ้ได้ตาหนึ่งเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะทักทายเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับเนาะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับเนาะเนาะ อันนี้เฮ็ดตูดออกมาแบบนี้ครับผมนี่เฮ็ดตูด กันนะตูดไปตูดมาครับผม ได้เพื่อนๆกับตาไว้นะครับมาโอ้ได้ตาหนึ่งเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะทักทายเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับเนาะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับเนาะแข่งขันแข่งเพลงกับผมยังเดียวหูเดียวห่วงมันเนาะครับเนาะ นี่ครับผมอืมวันนี้ฝนตกบ่ได้ไปไสนะครับเนาะกติได้มาอืม ประกอบเกียบไปหน้าครับผมอืมอันนี้ใช้กล้องเข่าไปหน้าเนาะพี่น้องเนาะใบใหญ่ครับผมสามารถที่ใส่ถ้วยใส่บ่วงใส่กล้องเข่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ใบนี้ครับผมวันนี้สวไม่ได้ไปไหนครับผมมาทำตะกร้าเหมือนเดิมนะครับเนาะ ไม่ได้เอาของใครมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับเนาะนั่นนี่ครับผม อันนี้สำหรับ นี่ไปเก็บเห็ดก็ได้ครับผมเนาะเก็บเห็ดมันยังจังเตรียมแบบยังเหยียบ ขอบปากใส่ห่วงใส่หูหิวเนาะครับเนาะผมใส่นี่ครับผมรุ่นนี้ ไปจังหันจังเพนเนาะอืมตาไปจังหันไปวัดครับผมไปวัดเนาะครับผมอืม อันนี้ก็ยังอืม นี่คือไม้ไผ่ครับผมทำอืม ทำในฝีมือครับผมไม่ได้เอาพงผู้ใดมาหลอกมาหลอนนะครับมาหลอกมาหลอกแข่งขันแข่งเพลงครับผมยังเดียวหูเดียวห่วงมันเนาะครับ นี่ครับผมอืมวันนี้ฝนตกบ่ได้ไปไสนะครับเนาะกติได้มาอืมประกอบตาไว้นะครับมาโอ้ได้ตาหนึ่งเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะทักทายเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับเนาะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับเนาะตาไว้นะครับมาโอ้ได้ตาหนึ่งเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะทักทายเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับเนาะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับเนาะอืม นี่คือไม้ไผ่ครับผมทำอืม ทำในฝีมือครับผมไม่ได้เอาพงผู้ใดมาหลอกมาหลอนนะครับมาหลอกมาหลอกขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยครับนะ ครับผม โอ้ครับผมมันมันหน่อยนะครับผมโอ้ โอ้พอดี โอ้มึงพอดีนะพี่น้องเนาะใบตาไว้นะครับมาโอ้ได้ตาหนึ่งเพิ่นว่านะพี่น้องเนาะทักทายเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับเนาะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับเนาะ อากาศฝนตกทั้งวันนะครับเนาะไปไหนไม่ได้ครับผมอากาศก็ดีครับผม นี่ก็สิมาเฮ็ด ครับผมใบใหญ่ๆนี่เนาะ ครับผมอืมทางใจ วันนี้ฝนตกครับผมไม่ได้ไปใส่เนาะอืมแต่จริง เฮ็ดอืมทำประกอบอืม นี่คือไม้ไผ่ครับผมทำอืม ทำในฝีมือครับผมไม่ได้เอาพงผู้ใดมาหลอกมาหลอนนะครับมาหลอกมาหลอกตาไว้นะครับมาโอ้ได้ตาหนึ่งเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะทักทายเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับเนาะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับเนาะครับผม โอ้ครับผมมันมันหน่อยนะครับผมโอ้ โอ้พอดี โอ้มึงพอดีนะพี่น้องเนาะใบนี้เนาะครับเนาะประกอบทำ ทำเป็นหูเป็นห่วงมันเนาะครับเนาะนี่เพิ่งเช็ดไม่ไหมครับผม ตาใบนี้ครับผมเนาะ ไม่ได้เอาของใครมาโชว์เพื่อนๆดูนะครับเนาะนั่นนี่ครับผม อันนี้สำหรับ นี่ไปเก็บเห็ดก็ได้ครับผมเนาะเก็บเห็ดอันนี้ยังเก็บเก็บ นี่คือไม้ไผ่ครับผมทำ ทำในฝีมือครับผมไม่ได้เอาพงผู้ใดมาหลอกมาหลอนนะครับมาหลอกมาหลอก นี่คือไม้ไผ่ครับผมทำ ทำในฝีมือครับผมไม่ได้เอาพงผู้ใดมาหลอกมาหลอนนะครับมาหลอกมาหลอก สวัสดีเพื่อนๆชาวเลี้ยวทุกคนครับผม วันนี้ฝนตกนะครับนะไปไหนไม่ได้ครับผมอากาศฝนตกครับผม ห่วงเลี้ยวหูครับน้องพี่น้องครับผมนี่ นี่ครับผมนี่กระตาบ ไปวัดที่กันเนาะครับเนาะนี่ครับผมไปเนาะ อันนี้เฮ็ดสูตรออกมาแบบนี้ครับผมนี่เฮ็ดสูตร กันนะสูตรไปสูตรมาครับผม นี่ได้เพื่อนๆนะครับนี่ นี่คือไม้ไผ่ครับผมทำ ทำในฝีมือครับผมไม่ได้เอาพงผู้ใดมาหลอกมาหลอนนะครับมาหลอกมาหลอกครับผมเนี่ยเรามีฝีมือนะครับนะ อืมอืม แล้วก็ ใบนี้ครับผมกำลังสีเจ็ดนะครับเนาะเดี๋ยวปากมันอันนี้ กระตาห่วงกระตาอันนี้ เพิ่งตัดค่ายหมู่บ้านนี่ครับผม ตัดค่ายหมู่บ้านสารเจ็ดนะครับเนาะ นี่ใหญ่เริ่มนะครับ ใบใหญ่ก็เริ่มตูดยังหมดนั่น เจ็ดครับผมยังหมดนั่น ตูดดาดมันเนาะครับเนาะเฮ็ดแบบนี้ครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาวเลี้ยวทุกคนครับผม วันนี้ฝนตกนะครับนะไปไหนไม่ได้ครับผมอากาศฝนตกครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาวเลี้ยวทุกคนครับผม วันนี้ฝนตกนะครับนะไปไหนไม่ได้ครับผมอากาศฝนตกครับผม นี่คือแบบฝีมือบ้านๆเขาแล้วครับว่า ทำเองครับผมไม่ได้เอาของใครมาโชว์นะครับนะ อากาศฝนตกทั้งวันนะครับเนาะไปไหนไม่ได้ครับผมอากาศก็ดีครับผม นี่ก็จะไม่เห็น แต่ไทยเพื่อนๆก็กระตาที่เก่านะครับเนาะนี่กระตาครับผม รุ่นนี้สำหรับ ไปจังหันจังเพนนะครับเนาะครับผม นี่คือไม้ไผ่ครับผมทำ ทำในฝีมือครับผมไม่ได้เอาพงผู้ใดมาหลอกมาหลอนนะครับมาหลอกมาหลอกเฮ็ดนั่งเยอะ ขอบปากใส่ห่วงใส่หูหิวนะครับเนาะอืม นี่คือไม้ไผ่ครับผมทำ ทำในฝีมือครับผมไม่ได้เอาพงผู้ใดมาหลอกมาหลอนนะครับมาหลอกมาหลอกครับผมวันนี้เขาว่าไม่ได้ไปไหนครับผมมาทำตะกร้าเหมือนเดิมนะครับนะ ครับผม โอ้ครับผมมันมันเหนื่อยหน่อยนะครับผมโอ้ โอ้พอดี โอ้มึงพอดีนะพี่น้องเนาะใบเล็ดนั่งเยอะ ขอบปากใส่ห่วงใส่หูหิวนะครับเนาะ อากาศฝนตกทั้งวันนะครับเนาะไปไหนไม่ได้ครับผมอากาศก็ดีครับผม นี่ก็สิมาเฮ็ด สวัสดีเพื่อนๆชาวเลี้ยวทุกคนครับผม วันนี้ฝนตกนะครับเนาะไปไหนไม่ได้ครับผมอากาศฝนตกครับผม นี่เรียกว่าฝีมือบ้านๆเราแล้วกันว่า ทำเองครับผมไม่ได้